มาแล้วครับ แปมาดูนะเบี้ยวตกชิงเดียวครับโอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งเซฟเซฟ
ห่วย
เซฟ
ไม่ที่กัน
โอ้โห ตะเพียนใหญ่ครับ โอ้โห
สั่ง
ทายถือจังบ้าวะดิ
ไม่ต้องเอาน้ำหรอกเอาเอาอีก เอาอันนี้ส่วน
มาแล้วครับ
ของน้ำใจ
แต้มแรกครับผม
สวยเลย
ตะเพียนใส่สวยๆครับ
แปดขีดได้บ่
ฝีมือคนงัดครับผมดูหน้าตาคนงัดครับ
ปล่อยอีกที่ว่านี่
อ่า เอาบ่ปล่อยบ่ไอ้
บ่ล่ะ เบิ่งส่งกันแหน่ท่านได้จักตัว
นี่ครับสภาพไม้ครับ